อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสลามนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีเหมือนเดิม เรากลับมาเรียนวิชาอิสลามศึกษากันนะคะ ก่อนอื่นถ้าเกิดใครพร้อมแล้วเรายกมือดุอาก่อนเรียนพร้อมกันค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมัง วัรซุกนีฟะฮมะ อามีนค่ะ มาชาอัลลอฮ์นะคะ เด็กๆที่ได้อ่านดุอาไปพร้อมกับคุณครูเมื่อกี้นะคะ ทีนี้วันนี้วิชาอิสลามศึกษาของเรา เราจะมาเรียนกันในเรื่องของประวัติท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไหนใครรู้จักท่านนบีมูฮัมมัดบ้างยกมือให้คุณครูยกมือให้ผู้ปกครองดูหน่อยค่ะ มาชาอัลลอฮ์นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะฟังอานาชีประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดพร้อมกันเลยค่ะ ใครพร้อมแล้วเงียบนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
สิ่งที่เราควรจำและรับรู้ สิ่งที่ครูย้ำเตือนเสมอมา ท่านรอซูลที่อัลลอฮ์ประทานมา เป็นความเมตตาปวงประชาให้มีผู้นำ วันที่12นบีอุลอาวัล อัลลอฮ์ประทานนบีมุฮัมมัด มีบิดาชื่อว่าอับดุลลอฮ์และมารดามีนามว่าอามีนา มีแม่นมชื่อว่าฮาลีมา และมีปู่ชื่ออับดุลมุตตอลิบ ท่านกำพร้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา6 ปีต่อมามารดาก็สิ้นไป คุณปู่รับเมตตาพาไปเลี้ยงไว้ คุณปู่ก็ตายเมื่อดูแลได้เพียง2 ปี ท่านนบีไปอยู่ค้าขายกับคุณลุง กิจการเรื่องรุ่งเจริญดี ทุกคนตั้งฉายาเรียกอันอามีน เพราะเป็นผู้มีศีลและมีสัจจะ ท่านนิกากับท่านหญิงคอดีญา เมื่ออายุ 25 และทำการค้ายังแดนไกลอายุ 40 อัลลอฮ์ประทาน วะฮยูให้ เผยแผ่ต่อไปให้กว้างไกลอันอิสลาม อายุ 63 วันมหาวิปโยค ปวงชนเศร้าโศกนบีได้สิ้นใจ เหลือเพียงสองสิ่งสำคัญที่มอบให้ เรารักษาไว้อัลกุรอานและอัสซุนนะห์ สิ่งที่เราควรจำและรับรู้ สิ่งที่ครูย้ำเตือนเสมอมา ท่านรอซูลที่อัลลอฮ์ประทานมา เป็นความเมตตาปวงประชาให้มีผู้นำ วันที่ 12 รอบีอุลอาววัล อัลลอฮ์ประทานนบีมูฮัมมัด มีบิดาชื่อว่าอับดุลลอฮ์ และมารดามีนามว่าอามีนา มีแม่นมชื่อว่าฮาลีมา และมีปู่ชื่ออับดุลมุตตอลิบ ท่านกำพร้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา 6 ปีต่อมามารดาก็สิ้นไป คุณปู่รับเมตตาพาไปเลี้ยงไว้ คุณปู่ก็ตายเมื่อดูแลได้เพียง 2 ปี ท่านนบีไปอยู่ค้าขายกับคุณลุง กิจการเรื่องรุ่งเจริญดี ทุกคนตั้งฉายาเรียกอันอามีน เพราะเป็นผู้มีศีลและมีสัจจะ ท่านนิกะห์กับท่านหญิงคอดีญา เมื่ออายุ 25 และทำการค้ายังแดนไกล อายุ 40 อัลลอฮ์ประทานวะฮยูให้ เผยแผ่ต่อไปให้กว้างไกลอันอิสลาม อายุ 63 วันมหาวิปโยค ปวงชนเศร้าโศกนบีได้สิ้นใจ เหลือเพียงสองสิ่งสำคัญที่มอบให้ เรารักษาไว้อัลกุรอานและอัสซุนนะห์
เราไปดูการบ้านของเรา การบ้านของเราก็คือหน้าที่ 7 นะคะ ให้นักเรียนระบายสีสัญลักษณ์หน้าคำตอบที่ถูกต้อง และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ และหน้าที่ 8 ก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายภาพส่งมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ ถ้าเกิดนั้นเราอ่านยกมืออ่านดูอาเลิกเรียนพร้อมกันเลยค่ะ سبحان اللهم وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.